ท่านผู้ชมครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนมาไหน ให้ดูให้ดี
ค่ะ
ต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับผมหมายถึงจำรถของท่านให้ได้
อืม
เพราะว่าเกิดเหตุการณ์ที่สุราษฎร์ธานี เมื่อคืนที่ผ่านมาคุณอุมาพรคเนนะครับเป็นนักศึกษาราชภัฏสุราษฎร์ธานี อันนี้ต้องเรียกว่าเป็นพลเมืองดีแจ้งตำรวจโรงพักเมืองสุราษฎร์ธานีว่ากลับจากตลาดดอนนกใกล้บ้าน มาถึงบ้านกำลังหยิบของออกจากที่ใส่ของหน้ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ย พบ ไอโฟน สี่ เอส หนึ่งเครื่อง ไม่ใช่ของฉันแน่ ขอให้ตำรวจมารับไปหาเจ้าของด้วย ตำรวจไปตรวจสอบก็พบว่าโทรศัพท์เครื่องนี้มีคนแจ้งหายไว้ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาโดยผู้แจ้งบอกนะครับว่ามาจากเกาะสมุยมาพักที่บ้านญาติใกล้กับตลาดดอนนกนี่แหละ และคืนที่ผ่านมาขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ จากนั้นออกมาและเอาโทรศัพท์ใส่ในที่เก็บของคือช่องหน้ารถมอเตอร์ไซค์แล้วเดินไปซื้อของอีกทีหนึ่ง กลับมาถึงบ้านปรากฏว่าโทรศัพท์หายไป ไปขอดูกล้องวงจรปิดพบว่ามีมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งที่จอดเหมือนกับทุกอย่างจอดอยู่ใกล้กัน เจ้าของโทรศัพท์ก็ยอมรับนะครับว่าผมผิดเองแหละเอาโทรศัพท์ iPhone ไปใส่ตะกร้าผิดคัน
ค่ะ
คือไปใส่คันของอีกคันหนึ่งเนี่ยน้องไบร์ท
ก็ตรงกับคุณอุมาพรนะคะ คนที่เจอโทรศัพท์บอกไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ ก็จอดรถทิ้งเอาไว้ไม่ได้สังเกตอะไร ตอนเย็นขี่มอเตอร์ไซคันนี้ไปตลาดอีกกลับมาบ้าน หยิบของปรากฏเจอ iPhone อยู่ ก็เลยรีบแจ้งหาเจ้าของนะคะ
อันนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นพลเมืองดีฮะโทรหาตำรวจเลยฮะ
ใช่ ค่ะ
ทั้งที่ตัวเองจอดอยู่เฉยๆเข้ามาใส่ให้เนี่ยฟังเสียงดูฮะ
ก็กลับมาที่บ้าน จนวันนี้ประมาณตอนห้าโมงอะค่ะ ไปตลาดแล้วกลับมาก็เจอโทรศัพท์เครื่องนี้ค่ะ ที่หน้ารถ แล้วก็โทรไปแจ้งตำรวจให้มาดูอะค่ะ เจ้าของโทรศัพท์อะค่ะ ใส่โทรศัพท์ไว้ผิดคัน ใส่ในรถผิดคันนะคะ ก็เลยไปแจ้งความไว้ แล้วก็เขาหาเขาบอกว่าเขาหามาทั้งวันแล้ว แต่ก็ไม่เจอค่ะ จนที่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะติดต่อเจ้าของอีกทีหนึ่งค่ะก็วันนี้นะคะ ถ้าไม่ได้ใช้มอเตอร์ไซค์ก็คงไม่รู้ว่ามีโทรศัพท์อยู่ในรถนะคะ เพราะว่าจอดรถทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ตอนแรกก็นึกว่าเป็นของโจรนำมาทิ้งไว้อะค่ะ
นะครับท่านผู้ชมฮะแหม